เป้าหมายวันนี้เราจะไปนอนกางเต็นท์ที่ยอดภู ตื่นเช้าเราก็เล่นน้ำ นี่เป็นไฮไลท์ของน้ำตกตาดกวางสีครับผม นี่คือเป็นจุดสูงสุดบนสะพาน อันนี้เป็นทางเข้าผู้คนกำลังเดินเข้าไป
ทางเข้าน้ำตก
ด้านนอกก็จะมีเขาขายปิ้งไก่ปิ้งปลา ภายในก็จะมีหมีครับเขาเลี้ยงหมีด้วยด้วย
อุ้ย หมีโตเป็นอะไร
นี่ครับเราก็จะเดินธรรมชาติแบบนี้เลยครับ ชมน้ำตกเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทาง
นี่ครับหมู่บ้านในลาว
จากมุมสูงวิวด้านล่างคือเมืองเซียงเงินที่เราวิ่งขึ้นมา บ้านเรือนผู้คนก็จะสร้างข้างถนนครับ
หมู่บ้าน
เพราะไม่มีพื้นที่ให้สร้าง
แถว ตอนนี้อยู่ที่ กำลังจะขึ้นภูคูนครับ เอาขึ้นไปข้างบนเลยมัดมงเลยก็กลางเลยว่างั้น
ภาพมุมสูงลานกลางเต็นท์ที่เราไปกางมาครับ ตื่นเช้ามาเราก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อ บ้านเรือนผู้คนก็ยังสร้างอยู่ข้างถนนเหมือนเดิมครับ
บ้าน วิวสามร้อยหกสิบ
ทางก็จะแคบๆ ได้บรรยากาศของการออฟโรดมากเลยครับ
เติมสองแสนกีบ เราไปดูว่าได้เท่าไหร่
นี่คือปิ้งเนื้อควายปิ้งนกกระจิบอุดหนุนแม่ค้าที่เขาขายข้างทางครับผม
แสนกับห้าพัน
บางช่วงบางตอนถนนทรุดหนักเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็ขับมาถึงตัวเมืองวังเวียงแล้วครับ วังเวียงก็จะมีร้านขายของฝากแล้วก็ซื้อของฝาก
จิ้มเลยก็ได้
ถึงด่านทางด่วนวังเวียง ขับยาวๆได้เลยครับร้อยยี่ร้อยสี่
เวียงจันทน์ กำลังจะมุ่งหน้า
ชั่วโมงกว่าๆเราก็ถึงด่านทางออก
ขวาสุด
สวัสดีเวียงจันทน์เรามาถึงเวียงจันทน์เรียบร้อยแล้ว
สะพานมิตรภาพไทยลาวเรา ข้ามมาแล้ว
ห้ามผ่าน
Welcome to Thailand
อ่านสบายอ่านส
พาไปลงรายละเอียดกันครับ บรรยากาศตอนเช้าเราสามารถ booking แล้วก็จองมานอนได้ที่นี่ได้ครับ ตอนเช้าเราก็ขนของขึ้นมาเก็บที่รถที่จอดข้างน้ำตกครับ
โอเคครับ
ถึงตรงนี้แล้วฝากกดติดตามช่องคนสำรวจ Explorer Life Thailand หน่อยครับผม คลิปหน้าเราจะพา เอฟ ซี ทุกท่านขับรถจากเมืองไทยไปยังแชงกิราประเทศจีน โดยรถคันนี้คันเดิมจะพาไปเหยียบหิมะครับผม เก็บของขึ้นรถเสร็จเราก็เล่นน้ำตกที่ตาดกวางสี บรรยากาศน้ำเย็นมากครับ เพราะเป็นน้ำที่ไหลออกจากจุดนี้ทางรีสอร์ททำที่ให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำได้ดีมากครับ
ภูเขา
แนะนำเลยครับผมอาบน้ำไปด้วยอาบแดดไปด้วยเพราะหนาวมากครับ
ใส่เสื้อดีๆเอากางเกงมา
จากจุดที่เล่นน้ำเมื่อกี้ประมาณ สามร้อย เมตร ก็จะเจอทางเข้าของอุทยานครับ นักท่องเที่ยวทุกคนก็จะเข้ามาที่จุดจ่ายตังค์ครับผมจำได้ว่าประมาณ สี่สิบ บาทครับ
ทางเข้าน้ำตก
นี่คือเจ้าหน้าที่คอยเก็บตังค์เราครับผม เราสามารถจ่ายกับเขาได้เลยครับ เข้ามาก็จะบรรยากาศร่มรื่น เย็นสบายครับ จากด่านเมื่อกี้ก็จะเป็นทางที่เดินไปน้ำตก ระยะทางประมาณ สามร้อย เมตรครับ
อ๋อมีหมีด้วย เพื่อนฟังหาหน้ามาพ่อถ่ายวิดีโอให้อยู่กับหมี นี่นี่แล้วนู่นตรงนู้นก็มี มีเปลให้นอนอย่างดีสบายเลยสบายใจเลย
จะเกิดเป็นหมีอ่ะ
พ่อหนูก็อยากกลายเป็นหมีเหมือนพี่อันเนี้ย
จุดนี้ก็เป็นร้านค้าขายของที่ระลึกก็จะมีสกรีนเสื้อหมีครับ ก็จะมีสกรีนหลายๆให้เราเลือก สามารถเลือกซื้อได้เป็นของฝากของที่ระลึกได้ครับผม เดินต่อครับ ทางระหว่างไปน้ำตกก็จะดีแบบนี้เลยครับผม ระหว่างทางก็จะมีรูปปั้นหมีตัวใหญ่ครับ
อะไรเนี่ย ข่อยบ่ได้เป็น อะไร
เดินมาไม่ไกลสักพักเราก็จะถึงน้ำตกสวยงามแบบนี้เลยครับ เห็นแค่นี้ก็รู้สึกว่าว้าวมาก แต่จริงๆมีว้าวมากกว่านี้ครับ แบบอลังการเลยครับผม จะหมุนกล้องให้ดูรอบๆ อันนี้คือ อ่า เป็นชั้นๆนะครับ อันนี้คือชั้นแรกก็คือ ก็จะเป็นบ่อประมาณนี้ครับ นี่ครับน้ำใส แต่ไม่มีคนเล่นครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเขตของอุทยาน ตอนที่ไปนักท่องเที่ยวก็ได้มา อ่า ยืนเที่ยวชมเฉยๆครับผม
พ่อครับ
แล้วก็ข้างในก็จะมีร้านค้าสวัสดิการเราสามารถสั่งอาหารแล้วก็ทานตรงข้างริมน้ำตกได้เลยครับ ส่วนใหญ่ที่สังเกตดูก็คือ ณ ตอนที่ไปก็คือมีแต่ส่วนใหญ่มีชาวฝรั่งครับผม ที่เขามานั่ง
ข้างในมีร้านอาหาร
กินกาแฟหรือสั่งอาหารเช้าครับ
พ่อหนูหิวอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกิน
พ่อหนูได้หนูอยากได้ที่เป็นไอศครีมอ่ะ
ถัดจากนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ของน้ำตกตาดกวางสีก็คือจุดที่สูงที่สุดแล้วก็น้ำตกตกลงมานะครับ
ไอศครีมหนูยังไม่ได้กินไอศครีมอ่ะ
ที่ว่ามีสะพานพาไปชมครับ
โอ้ยสมความร่ำลือมากเลยอ่ะ
พ่อค่ะพาไปหาไปให้ว่ายน้ำอ่ะ
มันลึกลูก โอ้น้ำตก อลังการงานสร้างมาก มา โอ้โห พี่น้อง สุดยอดอลังการมากครับพี่น้อง
ตรงหน้าน้ำตกใต้สะพานจะเป็นจุดที่ลึก จะเห็นน้ำใสเขียวมรกตแบบนี้เลยครับ ทริปของเราก็ไปยืนบนสะพานแล้วก็ถ่ายรูปฉากด้านหลังเป็นน้ำตกตาดกวางสีครับ
เอ้ย
วิวสวยงามมากครับ นี่ครับ โชคดีที่เราไปแต่เช้าเพราะว่าเราไปพักที่น้ำตกตาดกวางสีก็คือผู้คนจะไม่เยอะครับ จุดที่ถ่ายถ่ายบนสะพานตรงกลางเลยครับ เดี๋ยวจะพาหมุนกล้องจากด้านบนลงด้านล่าง ก็จะเป็นชั้นน้ำตกสลับซับซ้อนแบบนี้ครับผม แนะนำเลยครับ ทริปหลวงพระบางน้ำตกตาดกวางสี เพราะว่าใกล้บ้านเรา แล้วก็เป็นน้ำตกที่สวยงามมากครับ โอเค เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมจบจากน้ำตกตาดกวางสีเราก็ออกเดินทางกลับนะครับ
โอเคไป
ทุกคนเดินเหนื่อยแล้วครับ ออกมาด้านหน้าก็จะมีร้านขายกับข้าวนี่ครับ
ฟาง มาทางนี้ลูก
บรรยากาศโดยรวม ไอ้ตัวเล็กก็อยากจะกินแต่ไอศกรีม พ่อก็พยายามเลี่ยงๆครับ เพื่อที่จะควบคุมน้ำหนัก ด้านข้างก็จะนี่ครับ เขาขายปิ้งไก่มีทั้งไก่ดำไก่ธรรมดา
ไก่ดำนี่ตัวยักบาทครับ
แล้วก็ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลานิล
แปดสิบพัน
ปลานิลบ้านเขาจะตัวไม่เหมือนบ้านเรานะครับ น่าจะคนละสายพันธุ์ แต่ก็เนื้อก็อร่อยครับผม
ปลาดิ สีแลกเงินเงินไทยเป็นเงินจ่ายเงินไทยได้ปะเออ อันนี้จ่ายเงินไทยได้ปะ เท่าไหร่ครับนี่ เอาเอาตัวนี้
กี่บาทคะ
ไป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  เดินทางก่อนเดินทางก่อนเดินไปนี่ นี่นี่เดินไปนี่เดินไปนี่
เราได้ปิ้งไก่ปิ้งปลาแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อครับจากน้ำตกตาดกวางสีเราก็จับ จี พี เอส ที่ภูคูนครับผมแล้วก็ผ่านเมืองเซียงเงินครับ
เมืองเชียงเงินแขวงหลวงพระบาง
ภาพวิวสูงจากเมืองเซียงเงินก็คือเราวิ่งจากด้านล่างขึ้นมาบนยอดภูเขาด้านบนครับ
นี่ครับ วิวสูงมาก สวยงาม
ภูเขาก็จากนี้ก็จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนครับผม นี่ครับบ้านเรือนผู้คนก็จะสร้างอยู่บน
ใช่ไหม
ภูเขาแล้วก็อยู่ท่านข้างทางครับอันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศบ้านเรือนของผู้คนแถวนี้นะครับเขาค่อยๆทำบ้านเรือนอยู่ข้างถนนแบบนี้เลยครับผมการขับรถก็ลัดเลาะไปตามไหล่เขาแล้วก็ตามหมู่บ้านของผู้คนครับทางส่วนใหญ่ก็เป็นทางขรุขระเลยครับทำความเร็วได้ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้ครับผมภาพตรงหน้าคือสาเหตุหลักครับที่ทำให้ถนนเมืองลาวชำรุดก็คือรถบรรทุกขนส่งสินค้าจากการดูภายนอกน่าจะไม่มีการควบคุมน้ำหนักครับจัดเต็มเลยครับอันนี้ก็คือเป็นชาวบ้านนะครับที่เขาเดินตามทางให้ดูบรรยากาศสองข้างถนนอีกนิดหนึ่งครับผม
รถสิบล้อเยอะมากอ่ะ นี่ครับ อยู่ นี่ครับหมู่บ้านในลาว ก็จะอยู่สองข้างทางแบบนี้ครับ
วิ่งวิ่ง
รีวิวต่อ
จงผู้ก็วิ่งวิ่งช้ามาก
ทางก็จะแคบ
แค่ตัว
ผู้คนก็จะใช้ชีวิตอยู่บนถนนเนี่ยครับทำกับข้าว มีเด็ก
ค่ะแล้วก็
ทำกับข้าวติดถนนเลย ใช้ไหลทางเป็น พื้นที่ นี่ครับตัวนี้เป็นสันสันเขาฝั่งนี้ก็คือ ฝั่งนี้ก็คือ หน้าผาฝั่งนี้ก็คือหน้าผา
ฉากนี้ให้ดูสภาพบ้านเรือนของผู้คนในบริเวณนี้นะครับสองข้างทางก็จะมีการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ไว้ทำอาหารครับผมนี่ครับไก่กับแม่ไก่ ที่กำลังเลี้ยงลูกที่นี่เขาต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ประกอบอาหารทำกินเองครับเพราะว่าตลาดอยู่ไกลมากอันนี้ให้ดูบางช่วงบางตอนฝุ่นตลบอบอวนสังเกตดูต้นไม้ครับผมทิวเขาบนสุดที่เราวิ่งลงมาครับ
โอ้ยมีเลี้ยงเป็ด อันนี้ หมุนทางมา
นี่ครับบรรยากาศเขาล้วนๆครับผม
เรามาถึงภูคูนเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะขึ้นกาแล็กซี่ กาแล็กคัม โอเคนี่ครับทางขึ้น เดี๋ยวสลับทางให้ดูครับ นี่ ขึ้นไปแล้ว โน่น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 
ตอนนี้เรากำลังไต่ระดับขึ้นยอดเขาให้ดูทางที่เราขับมาครับมาถึงเราก็มาติดต่อเจ้าของนะครับเจ้าของที่นี่ใจดีมาก
นี่เราจะเอารถขึ้นไปข้างบน ใช่เขาให้เอาขึ้นไปข้างบนเลยมัดมงเลยก็กลางเลยว่างั้น
เสาที่เห็นสองเสานี่คือลูกระเบิดตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเขาเอามาทำเสา
เราขับรถขึ้นไปได้
แนะนำสำหรับท่านที่มานะครับให้ทักแชทแล้วก็จองผ่าน
อ๋อมีคนมากางอยู่นี่
ในกรณีผมจองผ่าน Facebook ครับผมแล้วก็ทักว่าจองกางเต็นท์กี่คืนกี่คืนก็ว่ากันไปครับอันนี้คือเป็นภาพมุมสูงของลานกางเต็นท์ครับผม
แชท โอเคเดี๋ยวจอดก่อน
ตอนเช้าเราก็ได้เอาโดรนบินขึ้นบรรยากาศลานกางเต็นท์แล้วก็กางเต็นท์กับคนลาวคนลาวที่มาก็เป็นมิตรนะครับให้เบียร์หนึ่งกระป๋องต้องขอขอบคุณด้วยครับผมเช้ามาเราก็จะทำการเก็บเต็นท์แล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อ
ที่คนลาวครับไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไรวันนี้เขาแต่งชุดสวย ดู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 นู่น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 เขาปลูกข้าว ปลูกข้าว เราขับมาถึงเมืองภาษีนะครับ นี่เราจะมาเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันสตาร์ของประเทศเรานะครับ ว่าจะเติมน้ำมัน จะได้ทั้งหมดกี่ลิตรครับ นี่ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เวลาเราไปใช้เงินที่เมืองลาวก็จะมีเศษ เราไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไร อย่างเช่นเศษห้าร้อยกีบพันกีบเราก็มานับรวมกันได้เท่าไหร่
แต่มึงว่า
แล้วก็ให้แม่ค้าเติมน้ำมันกลับมาให้เรา วิธีนี้ก็คือจะใช้เงินเศษได้หมดเลยครับ
เติมหมด เติมหมดเลย
ส่วนตัวเราไม่คล่องกับเงินลาว เราก็นับผิดนับถูกนะครับ เราก็เลยให้แม่ค้าเติม
เงินลาว
นับให้
อ่าเนี่ยเติมเงินลาว
สองแสนสี่สิบสี่
อ่า สองแสนสี่สิบสี่
เออใส่สองแสนสี่สิบสี่
โอเคเติมสองแสนสี่สิบสี่ เออ โอเค ได้ยังไง
เติมเงินลาว
เออ ถอยถอยเห็นมุมกว้างไหมวะถอยไปถอยไป ถอยถอย เติมเงินลาวน้ำมันทางนี้ทางนี้เออ
สองแสนสี่สิบสี่
สองแสนสี่สี่เราไปดูว่าจะได้กี่ลิตร เออนี่ครับ เรามาเติมน้ำมันสองแสน อืม เติมสองแสนกีบ เราไปดูว่าได้เท่าไหร่ รอบนี้ได้เท่าไหร่สิบลิตรเก้าลิตรโอเค ได้จะถึงไทยเมื่อกี้ มันคำนวณแล้วมันนิดนึงอันนี้ได้จะถึงไทยครับ อ่า
เติมน้ำมันเสร็จเราก็ออกเดินทางต่อครับผม บางช่วงถนนชำรุดหนักๆก็จะประมาณนี้ครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงเมืองวังเวียงเรียบร้อยแล้วครับ เมืองวังเวียงก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกัน แต่ทริปเราไม่ได้จัดมาเที่ยวที่เมืองวังเวียง โอกาสหน้าเราจะมาเที่ยวที่เมืองวังเวียงครับ ออกจากเมืองวังเวียงก่อนจะขึ้นทางด่วนก็จะเป็นร้านขายของฝากครับผม
นี่อย่างนี้ของฝาก
มีทั้งอาหารแห้งอาหารสด เราสามารถซื้อนำกลับมาฝากหรือซื้อมากินเองได้ครับ
สมปะโดบ่
แม่นตัวนี้จะเป็นปลาโดต้อนนี่ ทิมเลยก็ได้ พันกีบ
สามสิบพัน
สองอันนี่ก็ร้อยบาท
สองร้อยบาท
สองมัดร้อยบาทสองมัดนี่ร้อยบาท
เอาสมปะโดนะอ่ะสองอัน
เลย ไข่แพนนี่มาจากหลวงพระบาง
ฮะ
ไข่แพนสลายลาว มาจากหลวงพระบาง
ผมก็มาจากรถเขาบางแล้วนี่เออ
บ่ เออ
มึงรถสภาพรถได้เพียง
<laughs> มันเปื้อนหลายเนาะเปื้อนแถวภาษี
เออดูดูดูเดือดเลย
แม่น
ผมมาจากทางภาษี
อันนามาจากภูเก้าลัก ตรงภู
บอบอตอนไปไปภูเก้าลัก
โอ้ตอนมามาทางเก่า
เอาไหม เออเอานับ โอเค ขอบใจ ไปต่อแล้ว
ใจหลายๆ
ครับ
ออกจากร้านขายของฝากเราก็ขึ้นทางด่วน แล้วเราก็มาถึงด่านออกทางด่วนที่เวียงจันทน์เรียบร้อยแล้วครับ
แต่วันนี้มีปั๊มปตทมีอเมซอนโอ้ ครบ โอ้ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ไทยแลนด์ สะพานมิตรภาพไทยลาว อันนี้รถยนต์ส่วนบุคคลชิดขวา
การทำเรื่องข่าวออกฝั่งเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับ ขอให้เก็บเอกสารที่เราตอนเข้าไว้ให้ครบก็พอไม่ยากครับผม สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้จะไม่ยุ่งยากเท่ากับตอนขาเข้าครับ ยิ่งด่านเข้าบ้านเรายิ่งง่ายเลยครับผม ถึงด่านที่ไทยก็คือถึงบ้านเราเลยครับ คลิปหน้าจะมารีวิวการขับรถที่ไทยไปจีน เพื่อที่จะไปชิด ยอดเขาหิมะมังกรหยก แล้วก็ที่แชงกีล่าครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนสำรวจ Explorer Life Thailand รอชมกันว่าเราจะเจอหิมะและล้อรถจะได้เหยียบหิมะกันหรือเปล่าครับสำหรับคลิปเราก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ